เฮ้ยเอ้ย อะไรวะ บอกตรงนะ เมียนี่ ดำๆเนี่ย ขี้เล็บว่ะ โธ่บอกตรงแค่เมีย เมียทำอะไรกูได้วะ <laughs> ไอ้สัสไม่มีอะไรมากมายหรอกสำหรับเมีย เมียก็แค่นั้นแหละ อ้าว เฮ้ย ฮัลโหล จ้า จ้า โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวก็นอนแล้ว เดี๋ยวนอนแล้ว ไม่มีอะไรมากหรอกจ้า จ้า โอ้ไม่นอกใจไม่นอกใจแน่นอน ไม่นอกใจจ้า โอ้ย ไม่มีจ้าที่รักจ้า รักเต็งนะจ้า บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ พัว จ้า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  จ้าจ้า ว่าไป จ้า แค่นั้นแหละฮะ อย่าไปแคร์อะไรมันโอ้ แค่มีอะไรมากมายนะ โอเค ฝากทุกคนไว้ด้วยว่าแค่นั้นแหละเมีย